สวัสดีครับ พบกับช่อง MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว PlaMo โปเกมอน อีวุย ครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art กันนะครับ ที่ด้านบนกล่องนะครับก็จะมีเขียนภาษาญี่ปุ่นไว้ว่าประกอบง่ายๆนะครับ แล้วก็โปเกมอนคอลเลกชันนะครับ Quick Eevee ส่วนขวาบนตรงนี้นะครับก็กำกับอายุไว้ว่าประมาณ หก ปีขึ้นไปนะฮะ แล้วก็จะมีรูปภาพตัวอย่างตรงนี้ครับว่าสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ประกอบแล้วก็แค่นี้แหละเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มี อีวุย นั่งน่ารักอยู่ตรงหน้ากล่องนะฮะ ซ้ายล่างนะครับก็เขียน BANDAI Spirit สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Made in Japan นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขียนไว้ว่ามี part อยู่ ยี่สิบ ชิ้น อืม ยี่สิบ ชิ้นเองเหรอ นะ เดี๋ยวลองมานับกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ไม่ต้องทำสีนะครับ แล้วก็โลโก้ BANDAI นะฮะ สีฟ้า ด้านข้างกล่องนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ อ่านี่ครับ มีแค่ถุงเดียวนะฮะ ไม่มีคู่มือมานะครับ ก็จะเป็นกระดาษด้านล่างเนี่ย แล้วก็สแกนวิธีประกอบครับ <laughs> นะ BANDAI ก็คงจะช่วยโลกประหยัดนะครับ ไม่ต้องใช้กระดาษเยอะ แผง runner นะครับ มีทั้งหมด สอง แผงนะครับ อันนี้จะเป็น เอ หนึ่ง นะฮะ โทนสีก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนนะครับ กับน้ำตาลเข้มนะ เดี๋ยวเรามานับกันนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบ ชิ้นนะครับ ถัดมาครับ เอ สอง นะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านล่างอันนี้จะเป็นออกสีขาวติดเหลืองนิดนึงนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวเรามานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มีอีก สิบ ชิ้นครับ ก็ครบพอดีครับ ยี่สิบ ชิ้นนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปประกอบแล้วก็จะกลับมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีกว่าๆนะครับ งานออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันนะครับ ก็มีแปะสติกเกอร์นะครับ แล้วก็มีตัดเส้นสีดำตรงนี้นะครับ ก็คือเขียนคิ้วให้มันนะฮะ แล้วก็ตรงรองเท้าอีกนิดนึงนะครับ เวลาดึง part ออกจากแผง runner ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ค่อยๆดึงนะฮะ อย่าเพิ่งไปดึงแรงนะ เพราะว่าถ้าดึงแรงเนี่ยเดี๋ยวตรงจุดเชื่อมที่ว่ามันล็อกกับตัว part ไว้อะมันจะเป็นแผลใหญ่ หรือถ้ามีคีมก็ใช้คีมตัดก็จะดีกว่านะครับแต่ถ้ามีรอยเยอะนะครับ เราก็ใช้มีด arc knife อันนี้เนี่ยนะครับ ค่อยๆปาดเอาก็ได้ ตัวนี้เป็น PlaMo ที่ไม่สามารถขยับได้นะครับ ก็คือถ้าจะถอดก็คือถอดหัวเลยอย่างนี้นะฮะ ไม่สามารถหมุนหัวได้นะครับ ขาก็ขยับไม่ได้นะฮะ ก็คือขยับอะไรไม่ได้เลยนะฮะ นั่งได้อย่างเดียวนี่ฮะ มีแค่ท่าเดียวคือนั่ง <laughs> นะครับ อันนี้ผมลองเอาตัวเวอร์ชันเก่ามาลองเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ช่วงปี สองพันสิบแปด หรือไม่ก็ สิบเก้า มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สีจะคนละสีกันนะครับ ตัวซ้ายมือตัวเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนี่ย สีจะออกเป็นน้ำตาลอ่อนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สีมันจะออกเป็นสีน้ำตาลกาแฟนะ ก็คือเข้มกว่านิดนึงนะครับ ตัวเวอร์ชันเก่านะครับ ก็จะมีลูกเล่นสามารถขยับหูได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ หัวก็ขยับได้นะฮะ นี่ฮะ ขยับได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ แล้วก็สามารถทำเป็นท่ายืนได้ด้วย เออ ไม่ใช่ท่ายืนหรือท่าเดินนะ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ อ่ะ หัวทิ่ม นี่ฮะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่ครับ ราคาของตัวเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กลางๆ จนถึงเกือบ สามร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงเกินไปนะครับ แต่ก็ลูกเล่นก็อาจจะน้อยนิดนึงนะฮะ โอเค เรามาสรุปกันนะครับ ข้อดีสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าเรื่องของราคาเนี่ยก็ยังสามารถเข้าถึงทุกคนนะครับ แล้วก็ความน่ารักของเจ้าโปเกมอน Eevee ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ใครที่เป็นแฟนตัวนี้ก็มีเก็บไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของ PlaMo ไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะครับ วางโชว์อย่างเดียวนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบงาน PlaMo ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะไม่ค่อยเอามาเล่นกันอยู่แล้วใช่ไหม ก็ไว้โชว์อย่างเดียวครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือBANDAIทำไมมึงไม่ให้คู่มือมานะครับ ปกติแล้วพวกงานอันนี้โปเกมอนที่ผมเคยมีก็จะเป็นกระดาษคู่มือมีสีด้วยเป็นกระดาษแบบมันนะฮะ แต่อันนี้คือคุณสแกนหลังกล่อง <laughs> นะครับ ก็คือรู้สึกมึงจะงกไปไหนนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะฮะ แล้วก็หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปก็ฝากกดติดตาม SUBSCRIBE ทางเราด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย